บางทีกูแบบเจ็บคอกูก็มาไม่ใช่แบบอะไรนะ
ฉันเกิดโดมาเป็นไก่เอาลุ
หิวเงินเฮ้ย
สรุปวันนั้นลุงได้สั่ง เค เอฟ ซี แกงเขียวหวานกรอบกรอบหอมหอมฉ่ำฉ่ำมากินยังครับฟังโดเนทหิวไส้จะขาด
ยังค่ะ
ลุงเอครับเพื่อนมันชอบล้อว่าลูกไม่มีแม่ผมไปเยสแม่มันเลยดีไหมครับจะได้มีแม่
ครับ น้อง น้อง มึงใจเย็นนะครับความบันไลมาเยือนเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยไหมคะลุง หนูแน่น้ำแย่ทรงแกงเขียวหวานมากินนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพยายามนะคือ
เค เอฟ ซี ไก่ทอดกรอบกรอบเหลืองสีทองหอมเครื่องเทศกัดดังกรุบเนื้อในนุ่มฉ่ำเค็มเค็มมันมันน่ากินมากครับ
โอ้โห ครับ
ลุงเอเคยคิดชอบสาววัยแปดสิบห้าไหมครับรุ่นนี้ดูดปากหมากกระจายนะครับ
ครับ โอ้โห อืมดูดปากมากระจายอีก
เฮ้ยเฮ้ยกูหมาประจำฟันซี่ยี่สิบสองนะไอหมาฟันซี่ยี่สิบแปดเมืองไม่ได้กินข้าวหรอดังจัง
เฮ้ย เอาเขาไปไหนกันแล้ววะ เขาไม่อยู่แล้วเหรอเขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้แล้วเหรอ
โม
เอ้า เขาไปอยู่ไหนอะเหลือแต่บ้านร้างอะเขาไปกันหมดแล้ววะ
ลุงครับ เอช บี ดี ผมหน่อยครับผมชื่อดาซาบิกโปจิโกคูโฮลามี
น้องมึงไปเปลี่ยนชื่อก่อนเถอะอีเหี้ยคิดไหม
ราชา Minecraft อะไรเพ้อชิบหายแต่ถ้าราชาเชียวหวานคุชื่ออยู่กินทุกไลฟ์เลยเย็ดผักผมสั่งแกงเขียวหวานมาแล้วครับบอกเลยว่ากะทิข้นข้นหอมมันเนื้อเปื่อยๆกินกับขนมจีนโคตรอร่อย
อ่า ครับฝากกดไลค์หน่อยเป็นกำลังใจในการกินข้าวกูหน่อยมา
ลุงตอนนี้เหมือนดูก้านกล้วยตอนพลัดกับขรง
ไม่ใช่การกล้วยพัดโขงเนาะ คิดเหมือนกันไหมบีหนึ่งกูว่าสร้างบ้านทรงนี้มีมีตัวเดียวเบียวบ้านริมน้ำเนี่ยมีตัวเดียวจริงๆกูซื้อว่าบ้านในเป็ดพี่ปิมไม่สร้างบ้านอย่างนี้ถ้าเบียวสวนอาหารมีตัวเดียวเนี่ย กูฟันธงเลยบ้านใครกูรู้เลยไม่ต้องติดป้ายชื่อกูรู้สร้างบ้านอย่างนี้มีตัวเดียวมาแล้วพ่อจ๋าลูกลุงเอที่พ่ออยากได้
ลุงเอทำคลิปตลกตลกให้ผมดูบ่อยๆนะครับผมชอบทุกคลิปที่ลุงทำเลยครับ
ครับ
เอฟ ซี ครับผม
แบ่งสักหน่อยจะเป็นอะไรไป มีใครอยู่ไหมฮัลโหลเอมาแล้วมีใครอยู่ไหม
กูจะโทรหาพ่อใหญ่บ้านโมแจงทาจับเมืองข้อหาปล้นวิลเลเตอร์ทั้งตำบลรอบนี้เมืองดิ้นไม่หลุดแน่นอน เธอโยกอยู่ในฟลอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเซ็ตย่อหันหลังมา
เอมาแล้ว
ลองนึกภาพดูนะครับมะเขือเปื่อยเปื่อยไก่กรอบกรอบข้าวสวยร้อนร้อนหมดลุกไปสั่งเดี๋ยวนี้
เอมาแล้วไม่ดีใจเหรอไม่ดีใจเหรอ
ครับอวยพร มีเตียงเป็ดเลยครับ
น้องไม่เอาเดี๋ยวมันสงครามไม่จบแกงเขียวหวานที่เรารักฉลองด้วยการกินข้าวก่อน
คนร้องไห้ ร้ายโรงทานอวสานงานเลี้ยงภัยพิบัติงานบุญมรสุมงานแต่งตัวประกบร้านข้าวตัวป่วนงานบวช ขอต้อนรับสู่ช่วงยอดไม่เกิดเปิดข้าวกล่องสนับสนุนโดยคนหิวยอดเข้าสู่ตามเคย กูว่าก็โตแล้วเอให้คนอื่นกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการกินข้าวกูจะเครซี่ แค่กินข้าวยังต้องมาขอกำลังใจจารั่วคารวย มหตกรรมกินข้าวเอ็กโปกินจนยอดขึ้นกินจนยอดฉ่ำและบอกหม่ำไม่อิ่มกินเข้าไปกินจนผ่อนแรมโบ
กินข้าวเอ็กโปเหี้ยอะไร วันนี้จะเอ้ย
เคยดูคนกินคลี่กินอิ่วไหมครับลุงเอสุดหล่อ
ใครตีกูใครตีกู
ลุงเอ
ใครตีกูครับ
เกิดมา ยี่สิบห้า ปีกูเพิ่งเคยเจอคนขอกำลังใจในการกินข้าวขอทำไมกระเพาะมุงไม่ย่อยหรอมึงมันแผนสูงไอเหี้ยมึงขี้เกียจทำฟาร์มมึงมันขี้คร้านตัวเป็นขนมึงจะรอให้เขาทำให้อย่างเดียวไอคุย
ไม่ใช่ น้องมันต้องร่วมมือกันปะล่ะ
ลุงเอกำลังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดไม่ฉ่ำขอหม่ำดีกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมือไม่พายเอาน้ำไก่หีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรังแคแบกิวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแกงเขียวหวานนเสียวหี
กูเหี้ยอะไรกันละแค่แบกิวเหี้ย
แมทรักษาไว้ให้ดีนะครับสตรีมเมอร์ที่รับยอดเป็นชั่วโมงแต่ไม่ได้สาระเฮียอะไรเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนอกใจหมอนวด
ทำไมอ่ะ รักษาไว้ดีนะครับ
ควายสี่ขากินข้าวแล้วทำนา
เอ้ย
ส่วนควายสี่ตากินข้าวแล้วรับยอด
เอาไปอีกสัตว์มึงมึงหักมึงหักมุมนะสวย
ดีค่ะมาจากกรมตำน้ำพริกละลายในแม่เมืองตามหาบุพการีสองตำแหน่งมาตำพร้อมแหกดูหีเสียว
สวัสดีค่ะ น้องตอนนั้นพริกละลายในแม่มึงเถอะเหี้ย
บอกลุงครับช่วยหยุดสงครามได้ไหมครับพี่ปริมก็ไม่อยากให้มีพี่เป็ดก็บอกว่าไม่อยากฆ่าใครแอล
ครับ ทำไมอ่ะ พี่เป็ดแล้วนะไม่บอกไม่อยากฆ่าใครไอ้เหี้ย
ลุงวันวันกูดูเมืองเหมือนดูไลฟ์สดหมูเด้งวันวันไม่มีอะไรตีตุยเดินวนโดกูบริจาคข้าวให้กูสงสาร
น้องไม่ใช่ไลฟ์สดหมูเด้ง
ลุงคางสองหน่อหล่อสองเท่าครับไปเก็บคนที่ตุยน้อยสุดหน่อยครับทำได้โดหนึ่งพัน
ครับ ครับ เนี่ยมึงจะยุอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
สำหรับคนที่ท้อเวลาเจอปัญหาที่รับไม่ไหวให้ท่อง ฮีเค
อ่า
ยู วาย ที เอ ดี ในใจสักครู่แล้วกลับไปรับยอดต่อลุงเอคะเวลากินข้าวให้เคี้ยวแค่สองทีแล้วกลืนเลยนะคะแนะนำค่ะข้าวจะได้ติดติดคอตุยไปเลยค่ะ
นี้ได้นี่ ครับ ทำไมอ่ะ ทำไม อีสัตว์ เป็นห่วงกูจังไรเลยนะเหี้ยอะไรละ
หนูดูลุงทุกดีค่ะมาจากกรมโอมค็อกเทลเอลคอกเธอตามหานักร้องวัยรุ่ยขวยห้าสิบหกยืนเปิดรูโปงบนคอนเสิร์ตสนใจดีเอม
ไม่ใช่ค่ะโอค็อกเทลเอค็อกเทลเหี้ยอะไรคือ
ใช่แล้วครับผมก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องเงินเลยเพราะเรื่องหีต้องมาก่อน
ครับ ใช่
ลุงเอครับเผาบ้านทุกคนให้ดูหน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอล้างบาง
ครับ หนองมึงจะเป็นไปเบี้ยเบี้ยวแต่โพนวยหนุ่มมาไอ้เหี้ยล้างบานแม่มึงอย่างเงี้ยล้างจานอยู่เลย
ปากบอกไม่ลุงค่ะโดสุดท้ายแล้วนะคะเล่าหนูซะหมดเลยค่ะสนุกมากๆเลยค่ะกระเป๋าแห้งกว่าฮีหนูแล้วค่ะ
ขา ค่ะ ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
เอปริมหนีไปแล้วไปทางน้ำรีบตามไปเร็วละเอเป็นไรตามแต่ปริมเกียรติหาของหรอ
กูไม่ได้ตามแต่ปิมกูมาหายเป็ดให้
สรุปลุงรับงานหนังโปอินเดียไหมครับโอเคครับลุงเอชอบแนวไหนครับอินเดียกับเขมร
ไม่รับครับ อินเดียครับ อะไรถามเรื่องอะไรเนี่ย
ขุดเปลี่ยนเหรียญให้เป็นแบงค์พันเปลี่ยนน้ำในบองให้เป็นควัน
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นใครอ๋อเออคือเพลงนี้น่าจะเป็นแรปเปอร์นะเธอ
งลุงเอคะขอคุยลุงได้ไหมคะหลังไมค์ก็ได้เดี๋ยวหนูส่งคุยหนูไปให้ค่ะ
ครับ วิ อีสัตว์ไม่ต้องมายุ่งกับกูส่งรูปแรกคุย
ลุงเอครับช่วยเปิดรูโบงให้น้องอรุณดูหน่อยครับถ้าไม่เปิดงั้นก็มาดูรูโบงน้องอรุณหน่อยครับ
น้องอรุณมึงเลิกจังไรเถอะ น้องอรุณมึงอย่าจังไรกูไม่จังไรกับมึงนะอีเหี้ย
ลุงเอเคยคิดเชิงกาชาไหมครับแบบว่าหมุนไม่ได้
ครับ กาชา
เอส เอสอาร์
อ่า
เลยหมุนจูดี้เพื่อให้ได้เออเออเออ
อ่าหมุนหำแทนดีกว่านะครับ เอส เอส อาร์ นี่หำกู เอส เอส อาร์ หำกูเนี่ยซุปเปอร์ เอส อาร์ ซุปเปอร์หมูยอห้าสิบแปดทะลวงดากโบไอ้เหี้ย
ผมเอาคำขวัญจังหวัดลำปางครับม้าหำใหญ่ไก่ขาเดียวก๋วยเตี๋ยวปูโย่งลูกโป่งย่าสี
อ่า หมาหำใหญ่
คือขอโทษนะครับลุงคือผมเป็นคนขี้เยสอะไรครับขอเทคนิคหิ้วสาวร้านเหล้าที่กำลังเมาเมากลับไปเยสที่ห้องทีครับ
คือ ครับครับ น้องคนขี้เยียดเหี้ยอะไรเนี่ยอย่าจังไรกว่านี้
ลุงเอครับผมสั่งข้าวมันไก่ตอนพิเศษมาถึงไม่ได้ดูตอนที่หนึ่งจะรู้เรื่องไหมครับ
ครับ อ่า น้องมันแดกครับไม่ได้เอาไว้ดูครับกำลังไก่ตอนพิเศษอ่ะ
สภาพที่สิบลุงเอดึงหมออ้อยหน่อยครับเส้นหนึ่ง
ครับ
ลุงเอห้าสิบหกมันใหญ่แค่ไหนอาคาสาระ
มาดูสิน้อง
บอกรักน้องบุ๋มหน่อยค่ะ
รักน้องบุ๋มนะครับ
ถิ่นสีเหลืองเคืองหรอเมืองรับยอดคลอดนักประหลาดหาดสีซวยมวยเซียวหยีเมืองไอเอฉ่ำแน่นอน เมืองขุนแผนแคว้นโบราณด่านเจดีมณีเมืองการสะพานข้ามแม่น้ำแควแหล่งแร่น้ำตกมอราดอกล็อก
สุพรรณ สุพรรณ มึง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 เป็นเฮียอะไรกันเนี่ยมานั่งประกวดคำขวัญกัน
ทำไมข้าวมันไก่ถึงใส่แต่อกไก่เพราจะเก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่เออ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 
ความมันไก่เฮียอะไรเก็บไว้โยกกับคนที่ใช่
เมืองร้อยเกาะเฮียอร่อยเฮียใหญ่เฮียแดงเฮียธรรมะ
น้องน้องมึงไปเบียวอะไรคำขวัญประจำจังหวัดกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปเบียวคำขวัญเฮียอะไรกันเนี่ยเอาจริงนะกูก็เหมือนกูมาเจอเพื่อนอ่ะบางทีกูแบบเจ็บคอกูก็มาไม่ใช่แบบอะไรนะ
อน ฉันเกิดโดมาเป็นไก่เอาลุงเอต่อหน่อย
หิวเงินเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเรื่องนั่นแหละ
เพลงมอนร้องไห้ให้ดูหน่อยครับ
มอร้องไห้ ร้องไห้เฮ้ย ลุงเออิ่วอิ่มข้าวอะน้อง
ลุงเอครับข้าวมันไก่สิงคโปร์มีขายที่เคนยาไหมครับ
ขอบคุณห้าร้อยนะครับมอร้องไห้อ๋อไม่ได้นะครับอ่ะลุงเอเอาเอาเป็นสแกนนิ้วกับตา
จังหวัดเชียงรายครับเหนือสุดในสยามรามตุงแดงแซงทางโค้งหัวม่วงหลากหลายตายคาที่เจ้าเจ้า ภูปราสาทกับคุณหนูเอเลมอนอันไหนโบราณกว่ากันคะ ผมท้อกับชีวิตมากครับจะสามสิบหกอยู่แล้วยังใช้ฮาคิสังเกตไม่เป็นเลย ให้สแกนทีไรบอกกินข้าวตลอดเบียวอิ่มข้าวการละคร ดอยสุเทพเมืองคนดีมีน้ำใจลำไยอร่อย
เฮ้ยจังหวะ
บ้านพ่อมิตรมังกูแค่แต่งเล่น
น้อง น้องกูก็ไม่รู้กูก็จะถามมึงว่าบ้านไหนล่ะ
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมดอกจันดอกจันเอ
พบนพรัตน์ราชธานีบุรีลมอุดมราชนิเวศ มหาสถานอมรวิมาน
ลุงเอครับเหตุน้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลก
อืม เดี๋ยวกูจะไปพอแล้วน้องพอแล้วมึงไม่ต้องประกวดคำขวัญบ้านตัวเองกัน
ลุงเอค่ะถ้าหนูขอดูจูดี้ห้าสิบหกของลุงได้ไหมคะหนูไม่รู้ห้าสิบหกมันเท่าไหนอะคะจะเอามาเทียบกับของหนู
ไม่ สัตว์
ไข่มุกอันดามันสวรรค์เมืองใต้หาดทรายสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่มจากปาล์มครับผมโดเนทอย่างซึ้งลุงทำตัวหิวยอดเอาไปหนึ่งแปะ
ภูเก็ต น้องเออกูผิดอีกเหรอ
เมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดงท่าลำระกำแสนหวานหลังอานหมาดียุทธนาวีเกาะช้างสุดทางบูรพา
มึงพอแล้วน้อง มึงพอแล้วไอ้เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรยอมไม่ได้อะคนอื่นมีโดเนท
คำขวัญครับลุงตุรกีเป็นคนดีสีเมืองส่วนส่วนที่เหลืองคือฟันนอนฝันถึงลุงฮัมตุงลัดติ้ว
คำขวัญของกูคน
คุณไม่มาเจอเพื่อนมุงอยากมาเจอพรีพรีมากกว่าเปล่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดยี่สิบเรียกเพื่อนโดพันเรียกพี่ แล้วถ้าลุงเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆแต่เข้าห้องมาเจอสาวกลางหีให้ลุงจะซอยไหมล่ะคะหรือกลัวจุก
รอเหี้ยอะไรล่ะรออะไรล่ะเอาไว้จุกเลยแม่ง
แม่วัวบักเอเอ้ยตามิดเดอร์ขอจังซ่องร้อยแหน่สิแทงไฮโลบ้านตาไซคันได้สิคืนดอกเดอร์เอ
น้องกว่าทำเพชรไม่ได้แทงไฮโลไอ้เหี้ย
เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ
บึงการ ไม่ใช่กะ ยโส
ลุงเอครับผมขอถามนะครับระหว่างข้าวกับยอดอันไหนอิ่มกว่ากันครับ
ครับ ครับ ยอดยอดครับ
ลุงเอคะถ้าเต้นไม่ไหวทำไมไม่ให้หมาในปากช่วยเต้นคะไหนๆก็อยู่ด้วยกันช่วยช่วยกันสิคะ
ครับ โอ้โห น้องช่วยๆกันป้ามึงเถอะกูไม่มีหมาในปาก
วิธรรมชาติน่ายนเขื่อนใหญ่พระเจ้าตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างาม
พอแล้วน้อง พอแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ประกวดไอ้คำขวัญกันนี่เหี้ย
นักวิจัยเผยภูเขาเอเวอเรสต์ไม่ใช่ภูเขาที่จับเอลเทอร์มาเยสแต่อย่างใดหลังจากที่ถกยอดกันมานาน
ว่า อ่า ถกยอดอะไรคนนี้อะไรถกยอด
รู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี
พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่เลิกไม่เอาแล้วคำขวัญน่ะเออกูอยากรู้ไปเปิด Google เอาก็ได้
ศรีมหาโพธิ์คู่บ้านไผ่ตรงหวานคู่เมืองผลไม้ลือเรื่องเขตเมืองทวารวดี
ครบแล้วมั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด พอแล้วน้องพอแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้เดี๋ยวกูไป search เอา
จังหวัดเชียงรายครับเหนือสุดในสยามอารามตุงแดงแซ้งทางโค้งมงละลายตายคาที
พอแล วอารามตุ <laughs> มงละลายตายคาทีเออถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่
พี่กายแกมีบ้านทำประอย่าให้ตีกันเลยนะครับ
กู ใช่
เดี๋ยวเกมมันไม่เดินแต่ที่ดูดูมาก็เดินกันไม่หยุดเลยนะครับ
ใช่ วะ
ลุงเอครับจากการเป็นหมอมาห้าปีทำให้ผมได้รู้วิธีการห้ามเลือดแต่ยังไม่รู้วิธีห้ามไม่ให้เธอไปครับ
ครับ ครับ เฮ้ยถ้า เฮ้ยไม่ให้เธอไป
สวัสดีครับสุดหล่อ
จะเสียอะไร
ไม่บอกอึง
แค่ ไหนก็ยอม เดินเสียเธอไป
ผมท้อกับชีวิตมากครับจะสามสิบหกอยู่แล้วยังใช้ฮาคิสังเกตไม่เป็นเลย
ตายแล้ว กูท้อกับมึงมากกว่าเนาะฮาคิพ่อมึงเถอะฮาคิสังเกตนั่นล่ะ
คู่มึงเต้นเมื่อกี้กูคิดว่าอมควยไอซัสอย่างเหมือนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอมวยโคก
เอ้ไม่ได้มวยโคครับ
เอเอยิ้มหน่อยครับอ้าปากกว้างๆหน่อยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรู้ไหมครับนับอะไร
นับอะไรวะ
จำนวนหมาในปากเมืองไง ชายแดนเบื้องบูรพาป่างามน้ำตกสวยมากด้วยรอยอารยธรรมโบราณย่านการค้าไทยเขมร
จะเป็นเฮียอะไรวะ ปวดหัวเนี่ย น้องมึงไม่ต้องโดนเห็นคำขวัญแล้วครับกูไม่ชอบอะไรที่มันมีสาระกูปวดหัวไอ้เฮียบอล
เมืองลืองามยามใส่วิกติ๊กชิโร่โบโซต้ามานบงหวานรูวานอ้วน
โอ้โห
ด่าน้องผมหน่อยครับมันเพิ่งเกิดเอาแต่ร้องไห้ไม่ยอมไปอ่านหนังสือสอบสักที
ไอสัตว์ติ๊กชิโร่โบโซตามมัน
คุยแว่นส้มผมก็ไม่มีดีแต่เดินเมินโดยสิบจิบแต่รีมีฟันเหลืองเพียงสาระ สี่เหลี่ยมกลิ่นปริศนาที่พิศวงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฆาตกรซ่อนกลิ่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไอ้เหี้ย มายังไงเนี่ยคำคมจังหวัดไหนมึงเนี่ยบิสโบโซตามมัน
ลุงเอครับดอกจันดอกจันลุงเอจะไล่ถึงกิจลุงเอครับผมสอบติดเตรียมอุดมแล้วนะครับลุงเอมี่ปัญญาสอบติดเปล่ากูก็ไม่มีปัญญาเหมือนกัน
ฟ้องได้คนเดียวนะครับ เมืองแอดการ์ดนะครับคำขวัญ เออเนี่ยมึงจะมา มึงมึง
ลุงอยากได้เพรชไหมครับลุงตอบคำผมให้ได้ครับ
อยากได้ครับ
สามเอ็กซ์
อ่ะ
ส่วน สี่ เอ็กซ์ เจ็ดส่วนหก เท่ากับ เจ็ดส่วน สี่ เอ็กซ์ ตอบไปเถอะก็ตอบไม่ได้
อืมมึงเก่งนี่ไอสัตว์
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปริมเอือมโรอาเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกายร่างทองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็ดวัยรุ่นสร้างตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอร่างทุยร้องเอร่างทองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอแกบยอด
เอล่างทุยโพมึงเถอะ
ยาบอวายังรักไม่ยาฟางพุทธามาอีเมื่อเธอต้องเลือขาวอยู่แล้วฉันเข้าใจ โอโอโอชอบดูลุงเอมากๆครับแต่เสียดายแสบตาเนื่องจากแสงสีฟ้าถ้าได้แว่นกรองแสงน่าจะดีกูไม่ซื้อ
จริงเหรอ
I got the power the power power up power power the power power power
I got the power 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 and สลายสลายใช่เหรอ
ลุงเอครับคราฟเบ็ดยังไงครับ
ครับ ครับเบ็ดเหรอ
เนี่ยพอกูถามสาระเมืองก็ตอบไม่ได้เงียบปากไปแค่บ่น
เอาอีเหี้ย
เกาะสวรรค์คันตรงฮีสีขาวโบกนารูโตะโดเรมอนค่อนข้างเสี่ยวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสี่ยว
กูจะหลุดเสียงอิสิริ
คำขวัญจังหวัดนะครับโอยแคนซวยนาอมเหียกับเนาเยสเมืองซองแยกอมควยเพลินเพลิน
ไอ้เหี้ย สิริมึง นะ
เมืองสองแควแห่มังกรดอนผีบินจินตราลาบานูนปูนซีเมนเย็นให้พ่อพ่อเมืองต่ายไอคูไวเอ
เอาแล้วทีนี้เอาแล้ว
ขอนเตโอมา
พันสี่
ดุเดดาดุเดเดดาดุเดดาโดเดดาโดเดดุเดดาดุเดดาโดโด
กูไม่เต้น ถ้าถ้ามันร้องงี้กู อ่าถ้าร้องงี้กูไม่เต้นถ้าคอนเทโอมันเพลงเป็นอย่างเงี้ย
ลุงลุงเอรู้เรื่องเป็ดฟ้าคุยกันไหม
โอ้โหกูรู้ตั้งนานแล้วน้อง
รู้ไปหมดแล้วเรื่องตัวเองรู้เรื่องอะไรบ้างขวย
สัตว์ อีเหี้ยปี้กันทำไมน้อง
เราอีกแล้วค่ะตัวตุ่นอีกแล้วค่ะเอขุดดินคนดูขุดบ้านกินแล้วค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่เอาโตโนติชิโร่จะเดิน
เอาอีกแล้วค่ะปีศาจครับ
ลุงเอช่วงนี้ผมทำงานหนักและเหนื่อยมากต้องการ energy drink ดีๆจังเลยอยากดีดกูไม่ซื้อดูดม้าดีกว่า ลุงเอครับพอดีผมอยากกินเยบลี่อร่อยอร่อยครับมีแนะนำไหมลุง
ครับ
แน่นอนครับ เจเล่มารอบสองครับ
ถ้าหมดไฟครับ
สี่เอ็กซ์ บวกสามส่วน สาม เอ็กซ์ เท่ากับห้าส่วน หก เอ็กซ์ เท่ากับคำถามคือจะขุดไปหามหาราชมุดและราชินีนุชหรอ
น้องหมาลาดมุดพ่อมึงเถอะจอ
ไม่ทราบว่าพระบิดาและพระมารดาของท่านทราบเรื่องหรือยังกรุณารีบแจ้งข้อมูลสำคัญด่วน
ฮัลโหลตามิดพี่เอปงพิทักษ์ก็ไลฟ์อยู่ช่องเอปงพิทักษ์ก็รู้หรือเปล่าบางคนก็ดูสองจอได้สามจอได้ก็เปิดดูอยู่ใช่ไหม อ่าเอปงพิทักษ์ไอ้ที่
เลยแต่คอมพอจะมีร้านคอมแนะนำไหมครับ
ไอ้ไอ้คนที่ว่าชอบเอาแมวให้สาวดูอ่ะไอ้ไอ้คนที่มันชอบเอาแมวให้ให้สาวดูแล้วล่อเอาสาวล่อสาวมาห้องกับแมวอ่ะเออแล้วบางวันชวนเพื่อนกินทุกกี้ทุกกี้รวมหม้อรวมอ่ะอ่าคนนั้นแหละคนนั้นแหละอ่าที่อมหัวชอบอมหัวไม่โป้งตัวเองอ่ะเออเออคนนั้นแหละใช่ใช่ใช่
ขอบ ลุง ลุงเอคือน้ำหนาวไม่ใช่มะนาวตกภาษาอังกฤษปะเนี่ยงอนละเชอ
กูก็ไม่เอามึงเลยไอ้เหี้ยมึงมาด่ากูตกอังกฤษอีอีมันไอ้น้ำหนาวกูจะไปรู้มึงมันมี accent ไหมล่ะมึงไม่ใส่ไม่ไม่ตะคูมาด้วยอ่ะไม้ไม้
ลุง คนน่ารักนะจูเหลืองโบ ปีเกาปีเกาโอยเซียว
ไม้นกอ่ะไม้นกอ่ะไม้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
บอกผู้หญิงด้านหลังเลิกรำได้ไหมครับ
มึงก็ลำอยู่นั่นไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเบียร์ฟอเรนเหรอไอ้เหี้ยกระโดดยอดหน้าแม่งมั้ง
ผมลายตามาก
เบียร์ฟอเรนเหรอมึงอย่าเบียร์ฟอเรน
ไอโตเอที่ใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวแบบสุ่มสวัสดีครับลุงเอวันนี้วันเกิดผมลุงเอช่วยเบิร์ดหัวลุงให้ผมดูหน่อยครับ
อย่าให้กูเห็นอีกนะ สวัสดีครับ ใน birthday แล้วเบิร์ดหัวดีกว่าเทพเลยเหรอ
เรื่องแปเรื่องลือจือแปทงดงผีปอบป๊อบสยามยามหำตุงยุงสามขาหมาเล็บแดงแป้งโยคีหีคังเขน
เดี๋ยวนะ ยุงสามขาคือยุงไงวะวันนอนอย่างเดียว
ลุงเอครับบอกไอลิงบาบูนที่อยู่บนตู้จีบีดเลิกขโมยเยลลี่กินทีครับหวังดีนะลุงถึงบอก
ลิงบาบูนเฮียอะไรไม่มีลิงน้อง
เอานิ้วเยงจมูกหน่อยครับ วูชานเกิดมาเป็นไก่วันวานใหม่ต้องทำอะไร
ไม่อ่านแชทเพราะอะไร อีสัตว์ เออ เออไม่ต้องทำอะไรแล้ว
แค่กินแล้วออกไข่
เออป๊อกป๊อกป๊อกกระตอกเออ
กัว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 กูก็ว่าอยู่ทำไมโดเนทไม่ขึ้นไอสัตว์กูโดผิดช่องไปโดช่องพี่ปริม
อ่า
ไอโดขอมุกพี่เอฟมาแล้วไม่ขำขอมุกจากลุงหนึ่งมุกได้ไหมครับ
อ่า อ่ามุกเหรอ เอาดูเลยไหมอ่ะ ดูเลยไหม
ว้าวสุดยอดเป็นมุกที่ขำมากค่ะกำลังจะขำนะคะในห้า
ทำไมอ่ะ
สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า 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 ห้าตลกจังเลยไม่ไหวแล้ว ลุงเอครับผมเอากับแฟนอยู่แล้วแฟนถามว่าทำไมแตกในผมจะตอบยังไงดีว่ามันคือฉี่
ครับ ว่า น้องมึงไปเยี่ยวแตกใส่เขาทำไมเหี้ย
ลุงเอชักว่าวล่าสุดวันไหนครับ
ก่อนขึ้นไลฟ์ครับมึงมึงเชื่อไหมกูจะเล่าความจริงนะตอนเด็กๆนะที่บ้านกูนะวัยตื่นตัว รูโซฟาตอนที่เราเกิดความสงสัยครั้งแรกอ่ะกูกูเสียครั้งแรกกับรูโซฟาคือ
กว่าจะคงข้าวครับ เอชุดเกราะไม้ครับละมุงไม่คิดว่าชุดเกราะเพชรจะเปราะบ้างหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมระย่ำ
แล้วตามมิก็ดูกูอยู่ไกล ว่าเอมัน ว่าเอมันทำอะไรกูนอนคว่ำโซฟาอย่างนี้แล้วเอาโซฟาหยิบ
ลุงเอบอกรักเสือหน่อยค่ะ
คือโซฟามันจะติดกันแล้วกูก็ นอนคว่ำอย่างนี้ท่าอย่างนี้ แล้วก็เอาโซฟามางีบใส่กันความเราเขาเรียกว่าความอยากรู้อยากลองหลายคนคิดว่าเฮ้ยมึงเอาฮาหรือเปล่าวะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราเม
กูพูดเรื่องจริงแฟนคนแรกของกูคือน้องโซฟาหลายคนคิดว่าเอ้ย
ลุง
มึงพูดเอาฮาหรือเปล่า
ลุงเอครับแฝดสยามมีชื่อขอถามหน่อยครับยัดดากยังครับ
กูพูดเรื่องจริง ยังครับน้องโซฟานะครับแฟนคนแรกของน้องเอ
ผมถามจริงนะเคยชุกคิดสักแวบหนึ่งไหมครับแบบโอนเงินทั้งหมดไปบริจาคละนอนชักว่าวสามน้ำ
อ่า ไม่ไม่ไม่ทำทำเฮียอะไรน้องบริจาคทั้งหมดแล้วน้องชมพู่เลย
ลุงลุงสลึงขาดบาทโคุยครับผมจะสัมภาษณ์ลุงครับตอนแรกๆที่ลุงขยับตัวออกมาจากฮียายนุชยากไหม
และกู ทำกลางวันด้วย ไม่กล้าทำคืนกลัวผี ไม่ยากครับพ่อกูจำไม่ได้ครับ กูไม่ได้ถามออกมารูยายนุชพ่อมึงเถอะไอ้ลูกเด็กเป็ดกูหมายถึงว่ารูกูออกมาน่ะจากในเกมไม่ใช่กูคลอดออกมาจากทางไหนรูยายนุชพ่อมึงเถอะแม่งจังไรเสมอต้นเสมอปลายจริงๆกูเลยยอมใจจริงๆเลย
ลุงเอหล่อจังครับรักนะครับเดี๋ยวผมไป ลุงเอครับไปมันพบพระมหัศจรรย์ครับ เรื่องที่ท่านให้โอวาทมานี้พ่อท่านรู้ยังกราบเรียนว่าเรื่องนี้ต้องทรงทูลเสด็จท่านนะ
พ่อกูรู้แล้วว่ากูออกจากรูยายนุชอะน้องทำไมพ่อกูจะไม่รู้พ่อกูเป็นคนสร้างเสริมมาออกมาเองอะ
เมื่อกี้พี่กายพี่ปริมช่วยกันคอมโบสู้กับโจรตัดมาที่เอคอมโบกันน้องโซฟาเหลือจะเชื่อ
น้ำมูกไหลเลยเฮียขโมยน้องโซฟากูยังไม่เจอเพชรเลยเฮียกูเหลือเชื่อเลยว่ะแม่งเพชรมัน
ทำไมลุง
drop ยากเกี่ยวกับเซิร์ฟด้วยไหมน้องเกี่ยวความยากด้วยไหมความยากนี่มีผลกับเพชรด้วยไหมการ drop ว่ามีนะทุกคนว่ามีไหมการ drop เพชรอะพอเราเล่นโหมดยากอะมันทำให้เพชรมัน drop ยากขึ้นเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวหรอไม่มีผลหรอการ drop เพชรไม่ไม่เกี่ยวหรอ
กูจะรู้กับมุงไหมกูก็อยู่กับมุงทั้งไลฟ์เนี่ย
เขาเหมือนมึงมีประสบการณ์น้องกูถามเผื่อมึงมีประสบการณ์
ลุงเอจกดากมาดมทีหนึ่ง เอฟังนะเป็ดกำลังสร้างฟาร์มเหล็กแต่เอยังเอามือล้วงมาดมออยู่เลย
ครับ ไอเป็ดสร้างฟาร์มเหล็กแต่กูสร้างเพชรแล้วน้องเพชรกูวิบวิบบับบับไอ้นี่เห็นไม่ได้นะไอ้ไอ้นี่ตีกูตายอีกกูถือสีฟ้าไม่ได้ไอ้ตัวนี้เห็นที่อะไรสีฟ้าไม่ได้อันนี้เป็นโรคเป็นโรคแบบเห็นสีฟ้าเข้าเส้นน้องเห็นอะไรสีฟ้าถ้าใครถือมันเอาหมดอันนี้ไอ้ตัวนี้ต้องระวังเรื่องสีฟ้าเนี่ยน้องคัลเลอร์เนี่ยอันนี้ตัวนี้ไม่ได้เลย
ยิ้มหน่อยครับยิ้มงี้ตกลาวาหลายคนแล้วครับ
ว่า
ผมเป็นฝรั่งมาเที่ยวไทยช่วงสงกรานต์มาไทยแล้วลำบากมากจับเงินไม่ได้เลย
ตัวเองแบบนั่นแหละความคิดตัวเองดีหมดนะครับมันไม่ใช่หรอก ทำไมอ่ะ
เจอเงินบาท
เออจับเงินไม่ได้เลยตายซะอีเหี้ยชีวิตยากนะ
ตกลาวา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 
ไม่ตกไม่ตก น้องเดี๋ยวมันตก เดี๋ยวมัน เดี๋ยวกูตกตายจริงนี่
กระโดด
ไม่โดด
ขอให้ตกลาวาตายนะเอี้ย
น้อง น้อง
ระหว่างจุกเพราะกินข้าวกับโดนเย็ดถูดอันไหนจุกกว่ากันครับเออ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 
น้อง น้องคำถามมึงอะ
อีคังแยกแหกดากชิงหมาเกิดควยร่าเบิดเปิดรีชิงหนีหายไอเบาหวานนารกพ่อเมงตายเอไอควายช้างเยสไอส้นตรีน
เออ
เอครับถ้าสปอนเซอร์ลงศพเข้าเอจะเอาไปตั้งไว้กลางห้องไหมครับ
ครับ ไม่ไม่ไม่ กูไม่รับอยู่แล้วนะครับเบื้องต้นนะครับกูไม่ต้องรับหรอกครับ
ทุอักเต้าทุอักเต้าทุอักต้องทุอักเต้าลัวทุอักเต้าลัวทุอักเต้าลัว ท่านครับครบยอดหรือยังครับ
ครับ ครบแล้วครับ
อีกไม่เกินสามสิบนาทีจะทำการตัดไฟให้สัญญาณด้วยนะครับ
น้อง กูไปเฮียอะไรก็เป็นแผนหมด
ขอลุงเอมัน save จัดมันยืนมันยืนตอนมันเล่นมุกเคลิมร้องไห้ตาม donate มันเอามือมากด shift ไว้
ก็กู save เลยน้องไอ้เฮียเดี๋ยวก็บอกกูตายโง่อีกกู save ก็ด่ากูไอ้เฮียอุ้ยฝั่งนี้ก็มีอ๋อ ชอบจังเลยสีอะไรฟ้าฟ้าเนี่ยชอบฟ้าจังเลยอะไรสีฟ้าฟ้าเนี่ยเป็ดชอบอุ้ย ไม่ใช่เอชอบสวยจังเลยสีมัน ชื่นใจอย่าไปบอกไอ้เป็ดนะเดี๋ยวมันมันตีกูเพื่อจะเอาสีฟ้าอีก
ลุง ให้ระบายคนดูจัดไปเต็มที่
ไอ้พวกคนดูไอ้เฮีย
ขอจากใจลึกๆ
ไอ้จังไรอีสัตว์เป็นเฮียอะไรด่าแต่กูนะบ้านมึงอัดอั้นกันเหรออีควาย อี
มึงจะพูดอุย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 อยู่ได้ชื่อแม่มึงหรือไงอีเฮีย เรื่องขุดแร่คือที่สุดเออกูเชื่อก็ล่อขุดหินขุดถ้ำอยู่กะที่กว่าจะเจอแร่ปาปายกี่ซีซั่น
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงอยากรู้ไหมใครหล่อที่สุดลองกด
เฮ้ยเฮ้ย
เอฟ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าสองครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเพนวิบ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 เพนวิบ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 ไอ้สันนี่พิษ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 ครับไอ้สันเมียถามเมียรู้พิษกันเพนวิบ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 เพนวิบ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 ไอ้สันนี่พิษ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 ครับไอ้สันเมียถามเมียรู้พิษกันกูมาจังซีมาต้องทอนไอ้กูเมาจัดบอกจังซีมาต้องทอนอ่ะจังซีมาต้องทอนพวกกูเมาจัดบอกจังซีมาต้องทอนไม่ใช่เคนเหล็กไอ้สัตว์พวกกูเคนน้อยอ่ะเคนน้อยร้อยลีลากูจะปล่อยของเหมือนลาบอยร้อยบาไอ้สัตว์น้องมีร้อยยาอ่ะแล้วก็มียาคูด้วยอ่ะพวกมึงกูไม่อยากคุยด้วยอ่ะกูไม่อยากคุยด้วยพวกเชียนั่นกูไม่อยากคุยด้วยห่วยพวกแม่งห่วยห่วยพวกแม่งห่วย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 พวกแม่งห่วยห่วยกูบอกให้มึงกลับบ้านไปกินขนมถ้วย
ลองกดปุ่ม A ค้างหน่อย
อ่ะกูบอกแล้วนะฮะกูมาจากกรุงเทพเพนวิบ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 เพนวิบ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 ไอ้สันนี่พิษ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 ครับไอ้สันเมียถามเมียรู้พิษกัน
นะ
ลุงเอครับขอวิธีรักษาสิวขึ้นไข่หน่อยครับตอนนี้อักเสบผมเจ็บมาก
ครับ น้องกูก็ไม่เคยเป็นสิวขึ้นไข่เฮียเลยเนี่ย
เต้นแล้วจุกไหมครับ
ถูก
เทียบกับโดนเย็ดตูดอันไหนจุกกว่ากันครับลุงเอหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
แล้วนะ ครับ สอง
ทุอักต้อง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 ลุงเอครับน้ำว่าอร่อยไหมครับ
ครับ อร่อยครับซื้อได้ที่เซเว่นเลยเลยครับน้องจริงนะเนี่ย
ชีเมโจดาอือชีเมโจดาอือชีเมโจดาอือเอาหัวใจเธอมาชีเมโจดาอือชีเมโจดาอือชีเมโจดาอือเอาหัวใจเธอมา
ไม่
ไปให้สุดแล้วหยุดตอนเกิดใหม่ ไอเบาหวานคางแยกแปลกพร่าหลาดไออุบาทดากดำหามเอียงขวาไอนารกซกโมกอึ่งชราไอชาติหมาเกพม่าไอเยี่ยเอ
อ้ากูติดตรงแม่ขวานี่ไอ้เหี้ยเอียงขวาพ่อมึงเถอะ ลูกอีเวนมึงไปแต่งกลอนอยู่ใช่ไหม
เอาว่ากันว่าคนทำใหญ่จะเอาลิ้นแตะข้อศอกได้ แต่ส่วนมากคนที่ทำตามจะปานยาอ่อน เอเวลาเล่นมึงจะเอียงตัวทำไมแล้วพวกกูก็ดันเอียงตัวตามมึงอีกมาเป่ายิงชุบกันครับลุงหนึ่งสองสามออกค้อนเป็นเกกระดาษเป็นตุ๊ดกันไกรเป็นคนชอบผู้ชาย อูเอ๋ย
ได้ ครับ
ตอนมันชะเง้อดูเพชรกับหันมาอ่านแชทนะ กรุละอย่างลุ้นให้มันตกแล้วว่า สักทีเถอะ ดับเบิลยู เอ ลุงเอคะระหว่างแลมโบกินี่กับแตงโมต้องทำยังไงให้ลุงเอโดดลงลาวาคะ
ไม่เอาค่ะกูไม่โดดค่ะอีเหี้ย
คือคุณมะรึงจะโยกหัวทำสันตรีนอาราย เดินคอเอียงแล้วแลบลิ้นแบบนี้ว่าเดี๋ยวตกลาวาของจริง
ไม่ตกหรอกน้องพี่เสียอยู่ในนรกอ่ะ
ลุงเอเคยจกตัวเองมาดมแล้วเป็นลมไหมคะ
ครับ มีไม่ไม่ไม่ถึงกับเป็นลมครับแต่มีแก่แบบขมคออย่างเงี้ยมีครับ
ลุงครับอันนั้นไม่ใช่รูที่ลุงมา
ครับ
ลุงมาจากรูฮี
มึงก็มาจากรูฮีนั่นแหละแต่แม่กูผ่าคลอดกูมาจากรูท้องควาย
ขอเย็ดถูดหน่อยครับ ลุง
อืมขอกันตรงๆเลยมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ผมว่าใช่นะที่มีแต่ภูเขาสูงเพราะที่ลาบอยู่ที่หน้ามุงหมดแล้วไอ้คู่ว่าไอเอเอเอ
ทำไมอ่ะ นางน้อง ไอ้ไอ้เด็กเหี้ยที่ราบอยู่ที่หน้ามึงไอ้เด็กเป็ดเราเราไปเยี่ยมบ้านเป็ดหน่อยนะไหมเราไปเยี่ยมบ้านเพื่อนรักเราหน่อยดีกว่า มันต่างจากตอนที่กูมาครั้งแรกยังไง โต๊ะหนังสือหนึ่งอันเห็นชั้นเลเวลหนึ่ง ขนาดถุงมึงยังเป็นสีฟ้ามึงทำอะไรเป็ดเป็ดทำอะไรเนี่ยอุ้ยเป็ดเป็ดสร้างฟาร์มอันนี้หรอฟาร์มเหล็กหรอเย็ดเค เป็ดสร้างฟาร์มเหล็กว่ะ
เอาไปพันหนึ่งไวเลยนะไอเอ
เฮ้ย
ลูกเจนุชอ้วน
เฮ้ย เฮ้ย
เอควันหาย ควายหันเอ้าควายรู้ทัน
ไม่ได้หันไม่ได้หัน เอ อ
ด่าไอนาสรี่หน่อยครับ ขอแรงแรงแรง
ไอ้นัทซี่ไอ้เวไอ้ฟิวเดือนหอ
ผมว่าตอนนี้ลุงทำตัวให้มีประโยชน์ก่อนดีกว่าครับ
นี่แหละมีประโยชน์สุดแล้วกูสร้างบ้านด้วยตัวเองนะน้อง
สมมุติว่าโต๊ะข้างๆเป็นหีหนูลุงเอจะทำยังไงคะ
บือมากไอ้เฮีย
กูจะไม่พึ่งใครแล้วพูดเหมือนดีเกิดล็อบบี้เหมือนเดิม ลุงเอถามพี่เป็ดหน่อยีว่าไม่คิดจะใช้ชีวิตตอนกลางคืนบ้างเลยหรอ
เอนานังฮ
เออนอนอย่างเดียว สองไลฟ์ที่แล้วบอกจะไม่กลับมาจะไปสร้างบ้านอยู่เอง สุดท้ายมันก็กลับมาเชื่อไม่ได้สักอย่าง ฟาร์มแกะฟ้ากำลังมา
นะ
ยังไงดีลุง ยังไง
ยังไงอ่ะ
ฟาร์มแกะเหลืองหน่อยไหม สักหน่อยไหม
<laughs> แกะเหลืองพ่อมึงเถอะสักหน่อยเหี้ยอะไรความแกะเหลือง
ลุงเอค่ะหนูเห็นลุงซอยโต๊ะทุกวันแล้วสลับไปโดนโต๊ะซอยหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อ่า
หนูจะติ้วรอนะคะ เออดีไปเฮียนี้ไปสักทีหนวกหูชิบหายคนจะหลับจะนอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากใจคนข้างบ้าน เขาสร้างไว้สวยๆแทนที่จะอยู่ไปเลย ดันทุบคฤหาสน์เพื่อเอาไปต่อเติมศูนย์พักพิงแรงงาน
เออ เออ เออทำไม เออ ไอสัตว์ทุบคฤหาสน์เพื่อมาอยู่ศูนย์พักพิงแรงงาน
หนูมาโรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นมะเร็งค่ะ
เฮ้ยเสียใจ
หมอบอกลุงเตียงข้างๆหนูติ้วแล้วนิ้วล็อกเฉยล็อกเฉย หน้าบ้านติดทะเลหลังบ้านติดภูเขาเจ้าของบ้านติด
เฮ้ย ติด
มากรุงเทพถ้าลุงไม่รู้จะอยู่ที่ไหนเรือนจำบางขวางยินดีต้องรับนะ
เฮ้ย น้องเรือนจำบางขวางพ่อมึงเถอะไอ้ควายกายชัดมาผมเคยอยู่กรุงเรียว่ามีสี่สิบเมตรตอนนี้คำโกหกเป็นจริงแล้วครับ
กูว่าซีซั่นที่แล้วมันยังดูดีกว่าหลานเท่า ลุงเอครับนักฟุตบอลคนหนอนาจารที่สุดราสมุสฮอยตงเตงโมเดิร์นป้าอะ
กายบอกขอกูถามตัวใหญ่ตัวเล็ก
หลังจากที่ติดตามลุงมานานผมสิบตรีธเนศขออกหมายจับคุณข้อหามีหนึ่งร้อยเม็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอแดนแปด
น้อง สิบตีธเนศมึงยังมาจนได้นะครับ
ยาบอวายังรักไม่ยาฟางผู้ที่ทำมาอี เงียบเงียบหน่อย มาตราสามร้อยสามสิบสี่ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ระวังนะครับจำคุกสามปี
เกมน้องเกมเกมเกมไอ้สัตว์จะเอากูขังคุกอีกแล้วเกมไปขโมยของพี่ปิมไม่เอาแล้วจะให้จับกูพิมพ์มาตากูอีก
ลุงเอครับผม พูดเหมือนจำไม่จ่ายไม่เดิมนี้และลูกพี่ผมและแทนที่จะอยู่คฤหาสน์หรูๆมาอยู่บ้านสกัง
น้องมึงไม่ใช่บ้านสกังไอ้เหี้ย
ผมหน้าบ้านหรือห้องส้วม
ห้องส้วมพ่อมึงเถอะน้องสวยขนาดนี้ลองห้องส้วม
มิงสร้างแค่นี้ยังมีหน้ามาถามว่าใช้ได้อีกทุบคฤหาสน์มาสร้างห้องเก็บขยะ ลุงเอเวล่าลุงจะดูหน้าลุงมองที่กระจกหรือก้มมองพื้นครับ
ทำไมอ่ะ มึงด่ากูหน้าสตรีเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย ใช่เอ้ย เอ้ยเอ้ยเพลวิบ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 เพลวิบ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 ไอ้สันนี่พิษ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 ครับไอ้สันเมียวถามเมียวรู้พิษกันเพลวิบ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 เพลวิบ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 ไอ้สันนี่พิษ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 ครับไอ้สันเมียวถามเมียวรู้พิษกันกูมาจังซีมาต้องถอนไอ้กูเมาใจบอกจังซีมาต้องถอนอ่ะจังซีมาต้องถอนพวกกูเมาใจบอกจังซีมาต้องถอนไม่ใช่แค่เหล็กไอ้สัตว์พวกกูแค่น้อยอ่ะแค่น้อยร้อยลีลากูจะปล่อยของเหมือนลาบอยร้อยบาร์ไอ้สัตว์น้องมีร้อยยาอ่ะแล้วก็มียาคูด้วยอ่ะพวกมึงกูไม่อยากคุยด้วยอ่ะกูไม่อยากคุยด้วยพวกเชียนั่นกูไม่อยากคุยด้วยห่วยพวกแม่งห่วยห่วยพวกแม่งห่วย
A few moments later.